เนาะเจ้าว่าซอยลูกหลานมาขอติดต่อลูกหลาน อ๋อได้
ผู้ขาเสียดแม่เสียดแทง
ได้ ได้ ทดเอากั้นเอาได้
จะมาเสียดแม่เสียดแทงโอ๊ตกับบ่ตกหาทางมัน
ถ้าสั่นไปซอยเจ้าว่าได้ดิ
ไอ้ก็เมียแตกเมียแตกโอ๊ตกับบ่ตก
เอาละ ไปอยากฟังความจริงจริงจริง
ความจริงที่หนักคนให้จะบ่ตัวหาที่แตก
เอาไห้ก็เศร้าไห้กันตัว เศร้าไห้กันตัว
ผู้ใดว่าผู้ไงให้เศร้าไง
วาย อดเอาอดเอา แม่ เพื่อไปซื้อเนื้อซื้ออยู่ดิแม่ เอาละพ่อเราได้
มันก็ต้องห้อนลงคือลงสีนี่เถอะตัว
เอาละ เอาละพ่อแล้วพ่อแล้ว
ผู้ใดว่าผู้ใหญ่ให้มันเศร้าจุดปุด
พ่อเรายาย
อยู่นี่เพิ่นก็สิให้ห้อนลงคือกัน
เอา วันละไปยังซอยเจ้าอันไหนจังซี เราก็ได้ความบอกคนก็จะมองสาบาบสาบาบก็เลยสิบ่ได้บ่ได้รู้เรื่องรู้เล่าหาซอยได้ก็จะซอยเจ้ากันเด้ หมายความว่าลูกสาวเจ้ามันบ่ดีสันบ่ได้ อ้าว ลูกสาวเจ้าบ่ดี
แม่น
ไล่เจ้าหนี
แม่นละ
ที่ไล่ลูกชายหนีมันเป็นจังไดจะไล่ลูกชายหนี
อะไรตัวตั้งแต่ที่ผู้ขายลูกไปสั่งคุณงามความดีผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นจังได้กันผู้ใดบ่เฮ็ดผู้นั้นก็บ่ได้
โอ้เรื่องมันเป็นจังได
แม่นบัดเฮ็ดไปเฮ็ดมาลูกสาวหลานมันบ่ไปเฮ็ดไปสั่งไปแปลงมันไปหาเลี้ยงแต่อ้ายว่าอ้ายเป็นผู้ตีผู้ขามันมีแต่มันกับผัวมันเป็นผู้เฮ็ดผู้สร้างกับบอกว่าแต่อย่างบ้านโลกขานี่หาทางมันจะมันเป็น้เฮ็ดนะ
เอา โอ หมายความว่ามันเว้าประจบประแจงซ้อความเว้าเจ้าร่วมความชั่วร้ายใส่
แม่นมันบอกไปจบไปแจง
ใส่เจ้าเจ้าก็เลยเสียเขา
แม่นกระเทียนตัวไล่ลูกไส้หนีปัดผลสุดท้ายมันกับพ่เลี้ยงผู้ขาดอกมันไล่หนีขึ้นหนี
เจ้าก็เลยไล่หนี อย่างอื่นว่ามีติอย่างอื่นว่ามีติมีบ่ทรัพย์สินเงินทองให้เขามีบ่
ทรัพย์สินเงินทองก็มอบไปเป็นของลูกสาวหลาเบิด
ทรัพย์มอบสิ่งเงินให้เบิด
แม่นมันว่าเจ้าอยู่นี่อยู่ใส่นี่ประเด็กไม่ใช่ตีนเฟิมพะนะ
มีให้ มีให้มีหน้าบ่ละยาย
ให้หน้าก็มอบเป็นของลูกสาวเบิดของมันเบิดมันว่าผู้ขานี่มันเป็นเงินเบียดมัน
จักทงหน้าจักทงหน้าจักทงหน้าจักทง
หน้าสามทงสี่ทงพุ่นแล้ว
มอบให้ลูกสาวเจ้าผู้เดียว
มอบให้ลูกสาวเบิดมันกับบ่เลี้ยงเอาสมบัติ
เจ้าก็เรียกว่าแบ่งไว้เจ้าจะทงมันบ่
บ่
นี่ละมองบทเรียนเขาสอนเจ้าสา
มันว่ามันสิเลี้ยงให้เน่าข้าขาผุนมาทุดแท้มันตีมัน้ขาอีหลีหาทั้งมัน
โอ เขามาสีเลี้ยงเจ้ารับผิดชอบทุกสิ่งอย่างไปทุกไปยากไปลำบากเจ้าได้เสียเขาจะได้
แม่ เดี๋ยวบอกมาผู้ขาตื่นอกตื่นใจ
พ่อละยายพ่อแล้วพ่อแล้วพ่อแล้วเศร้าเบซะ ได้
เปียดเพียเปียด
เอาละ ได้พ่อแล้วพ่อแล้วเศร้าสะบัด
ผู้กาจะคล้องแต่นี่ฮอดแต่ยินฮอดกรุงเทพ
เอาละเอาละได้หู้แล้วไปหู้แล้วว่าเป็นเรียนเล่าเป็นระบาดเนี่ยป่านนี้มันบ่ดีบ่เลี้ยงจะนำหาลูกชายเจ้า ได้ ลูกสาวบ่ดีแล้วนำหาลูกชาย
แม่นผู้ขาน้ำหาลูกชาย
สินำ ลูกชายเจ้าสิวางได้ได้
ชื่อว่าเมธิยะ
เฮ้
เมธิยะ
เมธิยะ โอ้เจ้านำหาเขาเจ้ามีบอนจำบอนจดบอนจำบ่ละยาย
มี ผู้ขามีหมองจำลูกอยู่
คนมันสีกันหลายดิ
เลี้ยงมาตั้งหลายเท่าใหญ่บ่จือบ่จำจะได้บอกมันมาคักๆลูก
โอ้จำได้ยี่วันทอ
จำได้
นี่ล่ะพญาในโยมก็ที่ว่าเป็นหลายพยายามเป็นบาปเป็นกรรมพอที่ว่าความจริงสู้เล่าฟังสะก่อนว่าก่อยเป็นลูกชายของเล่าได้
เป็นหยัง
เศร้าไห้เนาะบัดนี้เนาะ
เศร้าแล้วล่ะ
เศร้าสะบัดมันผู้หายแห้งกันไห้แล้วนะเศร้าสะแน่ ว่าเศร้าไห้ เศร้าสะบัดเนี่ยเจ้าน้ำหาลูกชายเจ้าสิว่าเมธียาวัตี
เท่าข้านี่ก็บ่บอกก็บ่อ้อยข่อยเนี่ย
เจ้าน้ำหาลูกชายเจ้าสิว่าเมธียาวัตียาย
พอละซัก แม่น
เมื่อเจ้ามาถึงมองแล้ว
ขนาดบ่ตีคอกกับคนเราเนี่ย
เจ้ามาถึงมองแล้วยาย เจ้าน้ำหาลูกชายเจ้าจะมาถึงมองแล้ว
หัวขวนเท่าตีคอก
ถ้าคุณยกของกันเราไป ได้ยินบ่ละยาย
นั่นหยัง
เจ้าน้ำหาลูกชายเจ้าสิว่าเมธียาเจ้ามาถึงมองกับตัว
โอ้มาถึงหมองแล้ว
มองแล้วถึงมองที่บ้านเฮียนหลังนี้ละบ้านลูกชายเจ้าอ่ะ
ฮะ
บ้านหลังนี้บ้านลูกชายเจ้าอ่ะ
บ้านลูกชายผู้ขา
เนื้อนี่นะเบื้องไปที่ทำการพ่อพยาบาลเวทยะ มากาเห็นว่า
โอ้ยลูกเมตยาของแม่อิลิติลูกลา
ต้องมีหลักฐานพยานดิ
มองจำแม่ก็คือลูกมีปานอยู่ทั้งงอนตัว
มีปานแมงวันตี
แม่ปินมาให้แม่เบิ่งในเปียมันแม่ลูกพวกขาอีหลีบ่
เอาเบิ่งบ่หยัง
เอา นี่มันอีเอ้ยแม่นอีหลีไง
แม่นอีหลีติ
ปานเพ้อเวอร์อยู่
แม่นดีก็ว่าอยู่อีเบิร์ดว่าโอ้ย
แม่นปานอยู่งอนแม่จำได้คักลูกหลาเอ้ย
ยิ้มซะแม่มันจ้างกันเห็น
เมตยะลูกหลาแม่ได้มาเห็นหน้าเห็นตาเจ้าแล้วจังสี่มาหอดเจ้าแล้วจังสี่ให้แม่ขออยู่น้ำแม่ลูกหลาเอ้ยน้องของเจ้าจังบ่ดับบ่ดีหาย
ดีใจซะบัด บ่ต้องขอดอกบุญข่อยหลายสายข่อยยาวจะเห็นหน้าผู้เป็นแม่ ลูก7 คน 8 คนเลี้ยงแม่บ่ได้ พ่อแม่มีลูก7 คน 8 คน 9 คนเลี้ยงได้มีน้ำซ้ำจำได้ประหยัดในโยม ไปอยู่กับงอนเราก็จำได้แม่นยำนี่แหละพ่อแม่จดจำลูกได้ฉะนั้นพ่อแม่ให้จี้ไว้จดไว้ ทุกตูทุกบทฟังบนฟังเซ่ๆเพราะเขาวีแต่งมา ว่ามาเทศนอนยังญาติโยมเล่านำมาหาเป็นลูกเราก็มีหลักฐานพยานมีไฟอยู่กับงอนตันละวาเราจำลูกได้ครับปานนั้นแต่ว่าลูกบางคนจำพ่อจำแม่บ่ได้แม่เอ้ยก็เลี้ยวเบิ่งเจ้าเศร้าหมองสิ่งกะขาดสอยห้อยโยมปองเข็มเศร้าเศร้ามองมอง
แม่นหยังลูกหลา
อยู่ตู้เขาก็บ่ได้เอามานำเขาคือใบเจ้านุ่งยะทงแน่นั่นสิมีสินไหม
ลูกหลาเอ้ยอย่าสะเว้าหอดความเก่าความหลังสินแม่เป็นผู้ตำผู้เฮ็ดผู้ทำ ส่วนลูกน้องของเจ้าเขาก็บ่ให้แม่จักอย่างเขาไล่หนีเขาตีคือหมูคือหมาแต่ละเมิดแม่ได้กินข้าวก็น้ำตาลูกหลาเอ้ยแม่ขออยู่อาศัยให้แม่ตายอยู่น้ำในลูกหลาใจแม่กลับขึ้นไปหาน้องของเจ้าทอ
อืม โอ้ยเนาะ บ่เปียงดอก โอ้ย เจ้าได้กินข้าวว่าละแม่
แม่บ่ได้กินข้าวมาหลายเมื่อเส้นบุญวาสนาแม่หลายสะลูกหลาแม่ได้มาเห็นบ้านของเจ้าแล้วก็ได้มาหอดเจ้าพอดี
โอ้ย พุ่นลูกไผ่
เมียของเจ้าบ่เฉียดให้แม่ติลูกหลา
บ่เครียดลูกไผ่เจ้าเฮ็ดให้กินในครัวพุ่นตัว
แล้วหลานของแม่ดิบักเบ้นดิ
บักเบี้ยนนั่นบ่โอ้ยจะบ่ลืมหลานอยู่ติ
แม่น
บักเบี้ยนทำงานอยู่พนาโซนิกพุ่นตัวแม่
ตีหลานของแม่เฮ็ดงานพนาโซนิก
พนาโซนิกเงินเดือน20,000พุ่นตัว
ปาดหลานของแม่ก็จะแม่นดวงดีให้เนาะ
หลานเจ้า โอ้ธรรมดานี่ล่ะ
แม่ล่ะ
<coughs> กันว่าได้กินข้าวกินน้ำว่าเพียงดอกก่อนเจ้าสิกินข้าวกินน้ำเจ้าไปอาบน้ำซะเด้อแม่เด้อ ไปอาบน้ำให้ใจดี
ให้แม่ไปอาบน้ำสักวัน
ให้ใจดีใจคล่องใจงามจังมานุ่งสินมีสินไหมแล้วลูกสะใภ้เจ้าจังสิหาเขาไปเจ้ากิน
เมติยะเอ้ยแม่ขอสั่งอีกในลูกลา
ว่าหยัง
แม่ได้มาเห็นเจ้าจังสีแม่อยู่น้ำเลวให้แม่บ่ยืนบ่ยาวน้ำดัน เจ้าน่ะจะลืมน้องยืมนุงเด้อจะลืมน้องผ้าวดีแม่นจังใดกระสายเลือดเดียวกันแม่นน้องบ่ดีกระสร้าง ถ้าแม่ล่วงลับไปแล้วเจ้าก็จะสลืมตุ่มเท้าหาน้องและลูกหลานเด้อน้องอายกันจะทิ้งกันเด้อลูกหลาน
บ่เพียงดอกแม่ลูกบ่ได้ยึดมั่นความเก่าเข้าหลังบ่ได้แบกอุปาทานยึดมั่นปานนั้นดอกให้เจ้าใจดีใจคล่องใจงาม คอยสิไปบอกเมียแต่งผ้าขาวมาสู่เจ้ากินเจ้าไปอาบน้ำซะได้แม่เด้
บ่เป็นอย่างดอกลูกหลาน
อ บาดแด่ ละเมธิยาได้สาแผ่เกทางละจนกระทั่งไปถึงพอละ สาลาวนอยู่ในสวงปวงละมือเปิ สั่ง พ่อปันสอนแท่งจามันตำหัวใจแท่งทางนะได้ยินแม่ว่าไว้ฟังว่าน้องสาวเอ็ดพ่อพี่ปัดโทนี้มาสร้างแปร ละแทนเรือยังละที่นี้ ผู้เขาดีคือเจ้าว่าคอยเป็นบุกเขาเป็นหมาว่าเราเกียงพันแล้วแม่นบูเลี้ยงหรือแม่นหมา ละอ้าวเปิ้นว่าโตไก่เลี้ยงมาเจ้าปัดวายเพียนดู อยู่ต่อมาเป็นจันใดผัวของตนเจ้า ละผู้กับเขาวันไหนนั้นดูบัดมาเกิดก่อนละพูดแต่ว่าเป็นบอนเจ้ากะแจงสดน้ำกินแล้วกะเล่าคัน ยาสวาคอยคันละดอกซ้ำเตียนคนเส วานสะเดกับยาเพียมันตั้งกันตั้งพันตี ซ้ำนามือกะหลังเท่าเสียคำเขามันดีบอ อันแนวดีละสอพอมันก็ดีตั้งใจว่าวัดเอาแทนแปดทับเพื่อ มันทำตาสัตว์เจปากกระซื้อแต่ใจโคตรธรรมดานาโคตตูศีลกะไลโอ ละโลกทุกคนควรละเวนทำทารุณกับพ่อแม่ได้ยกขึ้นใส่เก่าว่าควรเว้าดาประจัน โลกบางคนบ่ดื้อด้านพ่อกับแม่ยังเข้าโลกต่างกะยอมือโลกเกินใจว่าตุแรงเศร้าอย่าเมาหลายลูกสาวเจ้าสั่งก็ได้ลูกชายใหญ่คนสอพ่อเป็นจังไหนบัดนี้เจ้าแล้วว่าจำต้องสั่งสอน ละเขานี่เจ้านี่อ่อนลูกที่พอในเป็นเย ละ พอบำเพ็ญกตัญญูต่อไปไพ่ซอยเป็นหรือตายอยู่กับคอยบ่ได้วุ่นกระตามสร้างที่แกงไปเปื่อยกลางแกงสร้างให้เปื่อย คนสิว่าลูกมากกะแล้วแต่ว่าคนละลูกสิทนดมเอาเน่ากะตามบ่ตีซ้ำนะถือว่าจุนเจียกำมาพ้องไม่พ้นโศกโจกเลยจะได้เรียกมันดาเจ้าวัดแจกายถึงที่ทุกข์อยากหายลูกบ่นายแหนงสังละพระมันดาเนี่ยคือพ่มโมโคเมเขียงฮอนละมันดาสอนจะได้ไว้นาที่บุตรธิดาเพิ่นตัดไว้มีหายางเมื่อมีนั่นนอกจากลางที่ขอยาละว่าจี เผาแล้วลันนา ในตอนนั้นเมติยะก็ได้อุปถัมภ์คำชูแสดงซึ่งความกตัญญูกตเวทิตาต่อผู้เป็นมารดาประคับประคองเล่าป่วยกับปฐมพยาบาลอุปถัมภ์คำชู มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจก็เข้มแข็งก็ไปวัดไปว่าใดคือหมู่คือพวกอยู่โดนพอสมควรกันอยู่ต่อมาอายุเล่าหลายคำคาเรียกว่าชราธรรมโมมีเป็นมาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะไปล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ แก่มาแก่มาชราภาพอายุ89 ปี เล่าก็เลยละสังขารตายฆ่าตะผู้เป็นเมธิยาสุนภาวดีบ่คำบ่คูนไป สิ้นเนื้อประดาตัวผัวกับไปทางเมียกับไปทางมรดกของพ่อของแม่หน้าสีทงอาทงไข่ผัวขายเปลี่ยนการพนันเบิดสิ้นเบิดเจียงอ้อยอ้อยเบิดกินเนื้อประดาตัวต่างคนต่างไป แล้วเมธิยาก็เลยส่งข่าวปีข่าวหนองข่าวมูข่าวผัวเพื่อนร่วมงานสร้างนำทำบุญหาผู้เป็นแม่ความผู้เป็นพ่อหลงใจแต่ได้จากไปสร้างนำทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปผู้เป็นพ่อเป็นแม่ไปเกิดดีสมสุขไปสู่สุคติโลกสวรรค์แล้วก็สร้างธาตุเจดีย์บรรจุอัฐิธาตุไว้ผู้เป็นพ่อเป็นแม่สักการะกล่าวไหว้ปีใหม่เพิ่นทำบุญลมญาติเมธิยาก็ไปบางสกุลมหาบางสกุลทอนท่าใจพ่อแม่ให้พ่อแม่ไปเกิดดีสูงสุขไว้บุญญาคนกระยกย่องสรรเสริญว่าเมธิยะเป็นคนดีเป็นคนกตัญญูมีลูกคุณบิดรมารดา เจริญก้าวหน้าเป็นว่าลูกไส้กกคุณหน้าลูกเสาหลาเนรคุณส่วนผู้เนรคุณก็เป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัวบ่เจริญก้าวหน้าเพราะหยังเพราะกรรมเจ้าของเป็นว่ากรรมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมกรรมแปลว่าการกระทำว่ามีสิ่งอยู่เทิงฟ้ามาบันดาลให้เราเป็นคนชั่วคนดีเทวบุตรเทวดาจะเป็นได้อยู่กับเฮาสร้างเอาเฮาสร้างเอาลิขิตชีวิตของเฮาเองเฮาสร้างเองเป็นคนขยันหมั่นเพียรหาเงินหาทองบ่กดแม่ขอบ่งอในระดูหาต่อเนื่องหาเงินต่อเนื่องขยันต่อเนื่องแต่ได้เงินได้ทองเก็บไว้บ่ใส่ใจสุรุ่ยสุร่ายเรียกว่าใส่ใจมีระเบียบแล้วก็เป็นคนนางตามมีคือเมติยะฉะนั้นโยมพ่อโยมแม่ฟังนิทานเรื่องนี้แล้วท่านหน่อยไกลตายท่านหลายไกลเว้นอย่าได้ลูกคือยังผ้าวาดีเด้อโยมพ่อโยมแม่ ทุกผู้ทุกคนเทวดาเทวบุตรทุกรูป